ไปพักค้างที่บ้านผู้ใหญ่ทำยังไงถึงจะดูน่ารัก บางครั้งเราจำเป็นจะต้องไปพักค้างที่บ้านญาติหรือว่าบ้านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าเราอาจจะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ เราจะทำยังไงนะคะที่จะทำให้ตัวเรานั้นมีความน่ารัก ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านไม่รู้สึกรังเกียจหรือผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านไม่อึดอัดตัวเราเองก็ไม่อึดอัดด้วยคลิปนี้พี่มาแนะนำห้าเคล็ดลับนะคะที่จะ เตือนน้องๆทุกคนนะคะที่จำเป็นจะต้องไปพักบ้านผู้ใหญ่ ต้องทำตัวอย่างไรถึงจะดูน่ารักถึงจะทำตัวให้เรานั้นเป็นที่ ต้อนรับของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีเคล็ดลับห้าข้อด้วยกันสิ่งแรกเลยนะคะข้อแรกเลยก็คือเรื่องของสถานที่ เรื่องสถานที่นั้นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาก็อาจจะจัดเตรียมจัดเตรียมห้องให้เรานะคะเป็นการส่วนตัวนะคะ เราก็ดูให้ดีนะคะว่า สิ่งของข้าวของเขาจัดยังไงไว้นะคะดูให้ดีเพราะว่าหลายครั้งที่พี่เคยไปไปพักนะคะเขาก็จะจัดสวยงามมากแต่ว่า แขกบางคนไม่น่ารัก ไปย้ายนู่นไปจัดนี่ก็ถือว่าเป็นห้องของเรานะคะก็ไปย้ายนู่นย้ายนี่ จนจนจนดูเละเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าเขาจัดอะไรยังไงก็อย่าไปยุ่งเฟอร์นิเจอร์เขามากนักนะคะ ขยับขยายหรือทำอะไรที่เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะนะคะแล้วก็ดูให้ดีว่าเรานั้นต้องรักษาความสะอาดของห้องห้องส่วนตัวเรานะคะรักษาความสะอาดไม่ใช่ว่าโอ้ย มันเป็นห้องส่วนตัวใช่แล้วฉันจะทำยังไงก็ได้อันนั้นไม่ถูกนะคะนั้นไม่ถูกต้องเราต้องรักษาความสะอาดความเรียบร้อยอยู่เสมอเพราะว่านั่นคือบ้านเขาค่ะนะคะเขาอาจจะเดินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะเดินเข้ามาในห้องเราเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งเรานั้นต้องจัดให้ดีนะคะข้าวของต่างๆเรื่องของห้องน้ำนะคะเราก็ควรจะรักษาความสะอาดนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เลอะเปียกปอนไปหมดหรือว่าสกปรกนะคะไม่ดีนะคะตรวจสอบให้ดีให้ห้องนั้นใหม่เอี่ยมสวยอยู่เสมอเหมือนกับภาพที่เราเห็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ เมื่อ ตื่นเช้ามานะคะก็เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะเก็บที่นอนให้เรียบร้อยให้ดูสวยงามให้เป็นระเบียบนะคะ อะไรที่ช่วยประหยัดให้กับเจ้าของบ้านได้ช่วยด้วยนะคะปิดแอร์ ดูน้ำดูไฟนะคะช่วยประหยัดให้เขาได้ก็จะทำให้ตัวเรานั้นเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็เขาให้เราอยู่ตรงไหนนะคะก็อย่าอย่าเดินเพ่นพ่านนะคะ ยกเว้นแต่เป็นห้องห้องรับแขกนะคะก็ก็ก็เดินดูได้แต่ว่าถ้าเป็นบริเวณอื่นนะคะอย่าไปเดินยุ่มย่ามหรือไปชะโงกมองอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยน เฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์บางอย่างก็ถามก่อนนะคะก็จะดีว่าเราขยับตรงนี้ไปตรงนี้ได้ไหมนะคะก็จะทำให้เราดูเป็นคนน่ารักนะคะนี่คือเรื่องของสถานที่ ถัดไปค่ะเรื่องที่สองคือเรื่องของการกินอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะเพราะว่า เวลาเราไปพักที่บ้านญาติผู้ใหญ่หรือว่า ผู้ที่เราไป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 พักด้วยนะคะ บางมื้อเขาก็จะจัดอาหารให้นะคะคือเลี้ยงเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถามเขาสักนิดหนึ่งนะคะว่า ปกติตอนเช้าทานอาหารเช้ากี่โมงกลางวันกี่โมงเย็นกี่โมงนะคะเราก็จะได้ ปรับเวลาหรือว่าจัดเวลาได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ เราเวลาเรารู้ว่าเป็นอาหารมื้อเช้านะคะก็อย่าให้ เจ้าของบ้านรอนะคะก็ไปนะคะไปทานตามเวลาดูเหตุการณ์ดูลักษณะดูนะคะอย่าให้เขารอแล้วก็ เรื่องกินนี่ก็สำคัญนะคะไม่ใช่ว่านั่งรอที่โต๊ะอาหารรอกินนะคะไม่ใช่ เราไปพักบ้านเขานะคะต้องเข้าครัวเลยค่ะเข้าครัวนะคะไปดูว่าเราจะหยิบจะจับจะช่วยจะช่วยปอกช่วยหั่น นะคะช่วยหยิบอะไรได้หยิบมานะคะเช่นเอ่อเขามีจานอยู่นะคะเราก็บอกอ่าอันนี้ยกไปที่โต๊ะเลยได้ไหมนะคะเขาบอกได้เราก็ยกมานะคะหรือว่ามีอะไรที่ยังค้างอยู่นะคะก็สามารถที่จะช่วยเขาได้ก็ช่วยเลยนะคะจะปอกจะหั่นนะคะหรือว่าจานนะคะพอทานเสร็จแล้วก็เก็บจานนะคะทานแลเสร็จแล้วก็เก็บจานจากโต๊ะอาหารมาที่ครัวแล้วก็ล้างด้วยแต่ถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนซุ่มซ่ามนะคะซึ่งมีบางคนนะคะเป็นคนซุ่มซ่าม ก็ ก็ก็ก็พูดกับเขาตรงๆนะคะว่าเราเอ่อ เราเราเราเกรงจะทำจานชามเขาแตกเราก็อาจจะช่วยในบางส่วนนะคะเช่นช่วยกันยกไปยกมาแต่ถ้าเป็นส่วนที่เราจะต้องล้างต้องหยิบจับ ถ้าไปทำให้จานชามที่สวยงามเขาแตกอันนี้แหมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ดูให้ดีว่าอะไรที่เราช่วยได้ก็ไปช่วยนะคะอย่าถามนะคะอย่าถามว่าให้เราช่วยอะไรได้บ้างอย่าถามเพราะว่าเจ้าของบ้านจะตอบว่าไงคะ ไม่เป็นไรค่ะนั่งทานนั่งเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารเสร็จจะยกมานะคะถ้าเกิดไปถามอย่างนั้นไม่ต้องถามค่ะเดินเข้าไปในครัวแล้วช่วยได้ช่วยเลยนะคะ แล้วก็ ในการกินอาหารนะคะบนโต๊ะอาหารเราก็ต้องรู้นะคะว่าเราควรนั่งตรงไหนบางทีเจ้าของบ้านเขาจะชี้ค่ะว่าอานั่งตรงนั้นตรงนี้นะคะนั่งให้ถูกต้อง เอ่อ เราต้องดูนะคะบางครั้งเนี่ยเอ่อเช่นหัวโต๊ะอาจจะเป็นเจ้าของบ้านนั่งนะคะหรือเอ่อนั่ง เก้าอี้ไหนอย่างนี้นะคะก็ก็อาจจะถามนิดนึงนะคะให้เรานั่งตรงไหนนะคะและอย่าลืมเรื่องของมารยาทการกินซึ่งพี่ทำคลิปเกี่ยวกับมารยาทการกินไปแล้วนะคะไปดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่โดยหลักๆก็คือว่ากินแต่พอสมควรนะคะกินแต่พอสมควรอย่ามูมามพี่เคยเจอค่ะบางคนนะคะไปไปทานข้าวบ้านเขาเนี่ยโอ้โหมันอร่อยมากมูมามใหญ่เลยนะคะโอ้โหหยิบใส่ปากนู่นนี่นั่นนะคะดูไม่ไม่ค่อยสวยงามนะคะก็พอเหมาะพอควรนะคะถ้าเราอร่อยก็อาจจะแสดงกิริยามันอร่อยมากนะคะแต่ไม่ใช่มุมมามหรือหยิบจับมือไม้ลุกขึ้นยืนหยิบใหญ่เลยนะอันนี้ก็ไม่ดูไม่สวยนะคะนั้นก็ต้องให้ระมัดระวัง อย่าลืมนะคะช้อนกลางต้องใช้ช้อนกลางอย่าเผลอค่ะถึงแม้ว่าเขาจะบอกเอาตามสบายช้อนกลางนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ดูแลให้ดีนะคะอาจจะต้องช่วยหยิบส่งจานนะคะ ส่งจานส่งอาหารนะคะก็ต้องดูแลไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวเลยนะคะ ดูให้ดีนะคะว่าสิ่งที่เขาเอามาเลี้ยงเรานะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นชาเป็นไวน์มันเป็นของแพงหรือเปล่า ถ้าเป็นของแพงหรือของมีน้อย จิบจิบนะคะพอให้รู้รสไม่ต้องไปมุมมามไปทานใหญ่เลยอันนั้นก็ไม่ดีนะคะเจ้าของบ้านอาจจะ เลเลได้นะคะว่าโอ้โหไวน์ฉันแพงนะกินใหญ่เลยซดใหญ่เลยหรือว่าผลไม้ฉันแพงนะแบบกินใหญ่เลยอันนี้ไม่ดีนะคะเราต้องรู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรนะคะแล้วก็เวลาทานอาหารนั้น ถ้าอร่อยให้ชมค่ะ แต่ถ้าไม่อร่อยหรือไม่ถูกปาก <coughs> ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะเงียบนะคะไม่ต้องไปแนะนำไม่ต้องไปบอกว่าโอ้เค็มไปหน่อยหรือเผ็ดไปหน่อยนะคะไม่ต้องนะคะชมได้อย่างเดียวถ้าไม่มีอะไรจะชมก็เงียบนะคะอย่าไปตินู่นเสนอแนะนั่นนี่อะไรเงี้ยไม่น่ารักนะคะ ทีนี้ถัดไปค่ะเรื่องของการคุยค่ะอันแรกสถานที่อันที่สองการกินอันที่สามการคุย เราไปพักบ้านเขานะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปคลุกอยู่ในห้องเรานะคะอยู่คลุกกันนะคะอยู่ในห้องนั่นแหละรอเวลากินก็ออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่น่ารัก ถึงเวลานะคะ ตื่นออกมาแล้วนะคะก็มานะคะมาคุยกับเจ้าของบ้านก็ดูว่าเจ้าของบ้านนั้นเขาพร้อมพร้อมที่จะคุยกับเราแล้วหรือยังเขาดูหนังอยู่ไหมเขาฟังเพลงไหมนะคะก็ออกมาคุยเขากำลังกำลังฟังเพลงก็อาจจะถามนะคะเอออันนี้เพลงนี่เพราะนะเป็นเพลงคลาสสิกหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็คือพูดคุยนะคะ หลักการพูดคุยนั้น สำคัญมากคือต้องสุภาพนะคะสุภาพไม่พูดจาหยาบคายไม่ พูดสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะคะแล้วก็เวลาคุยอะไรเนี่ยอย่าขัดนะคะเขาบอกว่าขัดหม้อขัดไหดีค่ะแต่ถ้าไปขัดคอนะคะไม่ดีไม่น่ารักแล้วก็จะผิดใจกันนะคะเพราะนั้นก็อย่าขัดคอนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเมืองศาสนาหรือประเพณีอะไรแบบนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังยกเว้นเสียแต่ว่า <coughs> เป็นไปในทางเดียวกันนะคะอันนั้นไม่เป็นไรก็ยังคุยกันได้นะคะแต่ถ้าเกิดมันคนละทางอันนี้ไม่ไม่สนุกแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องคุยอาจจะนึกไม่ออกว่าจะคุยอะไรนะคะง่ายๆเลยเขากำลังฟังเพลงอะไรเขากำลังดูอะไรอยู่ หรือว่าเดินไปที่ตู้โชว์ค่ะตู้โชว์เขามีของจัดแสดงอะไรบ้างเช่นอุ้ยหมวกใบนี้สวยจังเลย นะเขาก็จะเล่าเลยค่ะว่าโอ้หมวกใบนี้มีที่มาอุ้ยโคมไฟอันนี้สวยจังเลยค่ะ นะคะซื้อมาจากไหนเป็นต้นนะคะเขาก็จะแนะนำเขาก็จะคุย <coughs> ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกนะคะหรือที่ เจ้าของบ้านนะคะอาจจะสะสมปืนสะสมไวน์สะสม ตุ๊กตานะคะเราก็ไปพูดคุยเรื่องเหล่านั้นนะก็จะสนุกดีนะคะ การคุยนี้ขอแนะนำนะคะว่าการคุยหรือพูดจากับเจ้าของบ้านนั้นให้ขอความรู้ให้ขอความคิดเห็นไม่ใช่ไปให้ความรู้หรือไปให้ความคิดเห็นนะคะ นะเพราะนั้นเราอย่าไปอวดรู้อย่าไปอวดรู้จะไปให้ความรู้เขาหรือว่าไปให้ความเห็นนะคะยกเว้นเขาถามหรือว่าเป็นการสนทนาทั่วๆไปนะคะอย่าลืมนะเดี๋ยวจะไป ทำเป็นรู้มากกว่าเจ้าของบ้านอันนี้ก็ไม่สนุกเหมือนกันนะคะนี่ถัดไปค่ะข้อที่สามแล้วนะข้อที่สี่ค่ะเคล็ดลับข้อที่สี่เกี่ยวกับการนอน การนอนนี้เราก็ต้องดูว่าเขาเข้านอนกี่โมงนะคะ ดูเจ้าของบ้านเริ่มหาวนะคะหรือดูเวลานะคะว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็ แยกย้ายนะคะเข้าไปนอนและตอนตื่นนะคะให้ตื่นเช้านะคะ น้องๆไปพักบ้านใครอย่าตื่นสายเด็ดขาดค่ะนะคะตื่นเช้าล้างหน้าล้างตาอาบน้ำให้สะเรียบร้อยนะคะแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยออกมาเลยค่ะออกมาจากห้องนอนออกมาพูดคุย อะไรที่เราช่วยงานบ้านเขาได้นะช่วยไปเลยนะคะเราเราต้องอย่านิ่งดูดายนะคะแล้วก็สมมุติว่าถ้าไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ก็อย่ากลับดึกนะอย่ากลับดึกเพราะอะไรเพราะเจ้าของบ้านนั้นเขารอเปิดประตูรับเรานะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยสบายเจ้าของบ้านบอกตามสบายตามสบายจริงๆนะคะกลับมาห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องตามเวลาที่เหมาะสมเช่นสามทุ่มครึ่งหรืออย่างมากที่สุดคือสี่ทุ่มนะคะอย่าทำให้เจ้าของบ้านนั้นนั่งรอเราอันนี้ไม่ดีนะคะ ตื่นเช้ามานะคะเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงนะคะหมอนหมอนจัดให้ดีแล้วก็คลุมผ้าคลุมเตียงนะคะถ้ามีนะคะดูให้เรียบร้อยข้าวของเสื้อผ้านะคะอย่าไปวางเกะกะพาดตรงนู้นพาดตรงนี้มันดูไม่สวยงามถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเรานะคะแต่เมื่อเจ้าของบ้านเขามองมาเนี่ยมันดูรกหูรกตานะคะเพราะฉะนั้นวางเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้เลอะเลอะเทอะเทอะ เต็มห้องอย่างนั้นไม่ดีนะคะทีนี้ถัดไปคือข้อที่ห้าก็คืออื่นๆนะคะอื่นๆเราจะต้องมีความใส่ใจนะคะเวลาจะไปบ้านท่านผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่ เราต้องมีของฝากติดไม้ติดมือค่ะอย่าลืมนะคะอย่าคิดว่าโอ้เขามีทุกอย่างพร้อมแล้วเราไม่ต้องถือไปไม่ใช่นะคะ เตรียมถือไปนะคะเช่น เอ่อ เราเราควรที่จะสืบก่อนนะคะว่าที่บ้านนี้เขาชอบอะไรนะคะหรือเอ่ออาจจะมีวัตถุดิบบางอย่างนะคะที่หาได้ได้ยากที่นั่นนะคะแต่ว่าที่เรานั้นมีก็ซื้อไปนะคะหรืออย่างอย่างอย่างกรณีเช่นเรา จะนำผลไม้ไปฝาก ผลไม้นั้นก็ไม่ใช่ซื้อเฉยๆนะคะอาจจะมีสตอรี่เช่นเราไปเก็บมาจากสวนนะเก็บมาจากสวนเองใหม่ๆเลยเพิ่งเก็บเมื่อเช้า แบบนี้เจ้าของบ้านก็จะรู้สึกอของมันมีคุณค่าแตกต่างจากตามร้านตามตลาดทั่วไปเห็นไหมคะ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราซื้อของฝากไปประเภทที่ว่าเขาก็มีหรือเป็นของพื้นๆมันจะไม่มีคุณค่าเลยนะคะอันนี้น้องๆต้องระวังให้ดีนะคะว่าจะซื้ออะไรไปฝากนะคะแล้วก็ จะหยิบจะจับอะไรนะคะน้องก็ต้องขออนุญาตนะคะอย่าไปหยิบจับนู่นนี่นั่นโดยที่เอ่อเขาเรียกว่าถือวิสาสะอย่างนี้ก็ดูไม่น่ารักนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราจะช่วยจ่ายเงินบ้างก็ต้องช่วยนะคะเราต้องหูตาไวนะคะเช่นเขาเอาของมาส่งนะคะเราอาจจะช่วยจ่ายเงินนะคะเช่นอาหารนะคะเราอาจจะช่วยจ่ายเงินหรือต้องออกไปข้างนอกด้วยกันเราก็อาจจะช่วยนะคะในบางส่วนเช่น ไปซื้อไอติมมาให้หรือไปซื้อนู่นนี่นั่นมาให้ก็คือช่วยจ่ายเงินบ้างมันจะดูน่ารักนะคะไม่ใช่ว่านั่งเฉยนะคะรอเขาซื้อมาให้อย่างนี้ไม่น่ารักนะคะไปช่วยซื้อช่วยจ่ายช่วยหยิบนะคะแล้วก็ก่อนกลับบ้านนะคะอย่าลืมนะคะตรวจสอบว่าข้าวของที่เรา มาจัดเรียงใหม่นะคะมาปรับมาย้ายนั้น เราต้องจัดให้เหมือนเดิมก่อนเหมือนก่อนที่เราไปถึงนะคะให้เป็นสภาพสวยงามเหมือนเดิมนะคะไปไปดูให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าความสะอาดต่างๆไปดูแลดูแลให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่มีทิชชู่มีนู่นนี่นั่นมีคราบสกปรกอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องทำความสะอาดให้ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ อย่านะคะอย่าเผลอหยิบอะไรของเขากลับไปนะคะอันนี้อย่าเผลอนะคะ บางคนก็เผลอบางคนก็ตั้งใจอย่าทำแบบนี้นะคะและก็ที่สำคัญก่อนกลับขอให้น้องๆทุกคนได้กล่าวขอบคุณนะคะอย่างเป็นทางการว่า เอ่อเรานั้นรู้สึกประทับใจขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาเมตตาให้เรานั้นได้พักมีอาหารอร่อยนะคะเราก็รู้สึกประทับใจซาบซึ้งมากนะคะมีอะไรที่จะให้เราได้รับใช้หรือโอกาสหน้าก็เรียนเชิญที่บ้านเราประมาณนี้นะคะ ก็ก็ทำให้ผู้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเขารู้สึกอืม รู้บุญคุณนะคะไม่ใช่ก็ยกมือไหว้เฉยๆแล้วก็กลับอย่างนี้ก็ไม่น่ารักนะคะต้องกล่าวค่ะนะคะต้องมีการกล่าวเตรียมให้ดีนะคะว่าเราจะพูดอะไรนะคะอันนี้สำคัญมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็พยายามถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปร่วมกันถ่ายรูปเขานะคะถ่ายรูปญาติผู้ใหญ่ถ่ายรูป สถานที่ที่ สวยๆงามๆนะคะ เจ้าของบ้านเขาก็จะรู้สึกว่าอืมแบบ คนชอบบ้านเขานะคะไม่ใช่ว่าไม่สนใจอะไรนะคะ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะก็ก็ต้องไปดูนะคะทีนี้เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วให้ไลน์หรือโทรศัพท์หรือเมสเสจไปบอกเขาว่าเราถึงบ้านแล้วขอบขอบพระคุณมากที่ต้อนรับให้การดูแลให้ที่พักให้เลี้ยงอาหารอร่อยอร่อยกับเรานะคะแล้วก็ กล่าวเชิญนะคะโอกาสหน้าให้มามาเยี่ยมหรือมาพักที่บ้านเรานะคะหรือมีอะไรที่ให้เรารับใช้ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะอันตอนที่ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเขานั้นกล่าวไปแล้วแต่เมื่อถึงบ้านเราต้องส่งเมสเสจแบบนี้ไปนะคะน้องๆถึงจะเป็นคนน่ารัก กล่าวโดยสรุปก็คือว่าเมื่อเราจำเป็นต้องไปพักบ้านผู้ใหญ่ หรือพักบ้านคนอื่นนั้นเราต้องใช้หลักความเกรงใจ ใจเขาใจเรานะคะบ้านเขาสะอาดสวยงามเราต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะแล้วก็หมั่นเป็นคนช่างสังเกตค่ะสังเกตว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรสังเกตว่า เป็นเวลาอะไรสังเกตว่าเราต้องช่วยอะไรนะคะเราทำตัวน่ารักแบบนี้ใครๆก็อยากให้ไปพักอีกค่ะแต่ถ้าเราทำตัวไม่น่ารัก มันจะเป็นครั้งเดียวนะคะเป็นครั้งเดียวและบางครั้งอึดอัดนะคะทั้งเขาทั้งเรา แล้วก็อาจจะผิดใจกันต่อไปเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะไปพักบ้านญาติผู้ใหญ่หรือไปพักบ้านใครๆก็ทำตัวให้น่ารักอย่างที่กล่าวมาทั้งห้าเคล็ดลับค่ะสวัสดีค่ะ